ทรงเรานี่แบบว่าอินเตอร์มากนะ
<laughs> เชื่อมากคือเป็นคนที่เชื่ออะไรกับเรื่องพวกนี้อยู่แล้วครับคือจริงๆเลขทุกอย่างในชีวิตของผมอะที่ซื้อได้ผมจะซื้อเกือบหมดเลย <laughs> ใช่คือเพราะว่ามีเลขที่แบบเราชอบแล้วก็ถูกกับดวงเราอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วรู้สึกว่าใช้เลขเนี้ยแล้วมันเข้ากับดวงเราแล้วมันชีวิตมันดี ก็เลยมีความเชื่อมาก
เวลามันจะหาอะไรสักอย่างหนึ่งเราจะต้องดูตัวเลขก่อน
ดูตัวเลขก่อนใช่
มีสินแสที่ปรึกษาส่วนตัวไหมอย่างนี้
ก็คือ มีครับมีคนที่ดูให้กับเราอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ดูแบบเลขที่มันถูกกับดวงเราแล้วก็มีดูเลขที่ ให้หลีกเลี่ยงอะไรเงี้ยเราก็จะพอมีเลขในใจอยู่ว่าเราชอบแบบไหนไม่ชอบแบบไหน
อย่างนี้เบอร์โทรศัพท์เบอร์มือถือ
ครับซื้อหมดทุกอย่าง
ตัวไหน
<laughs>
รถเลขทะเบียนรถอะไรอย่างเงี้ยคือ
ครับ
ดูหมด
ดูหมดครับดูหมดเลย
แล้วยังไงฮะทะเบียน3กข6นี่ยังไงฮะ
ทะเบียนบ้าน สามขอขอเนี่ยผมว่า อยากโดนเหมือนกัน <laughs> อยากได้สามขอขอหก
เออ
ครับผมก็มีดูไว้แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าผมว่าคือทุกเลขมีความหมายที่ดีมันขึ้นอยู่กับว่าเราเหมาะกับเลขไหนแล้วก็เราทำอะไรอยู่อยากได้อะไรมากกว่าครับ
เออ จริง
เลขอะไรที่มันเป็นเลขมงคลสำหรับเรา
ๆ
เลขหกครับ
ไม่หมด
เลขหกใช่
เมื่อกี้แฟนคลับก็กรี๊ดกันใหญ่เลยเหมือนจะระดมมาช่วยวินประมูลแล้วนะ
โอ้ยินดีฮะยินดีประมูลได้เลยนะครับ
วินก็เล็งเลขนี้ไว้แล้วเหมือนกันว่า3กข
ใช่ครับสามขอขอผมว่าพอมันเป็นอักษรเบิ้ลอ่ะมันยิ่งทำให้ภาพรวมมันสวยอ่ะเออพอเราได้ตัวอักษรที่มันเหมือนกัน
รวมทั้งซูรีด้วยหรือเปล่าคะ
ครับ
ซูรีที่มันมีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้องไหมฮะ
<laughs> สุรีเนี่ยก็คือ เราได้คำนวณมาแล้วว่าตัวอักษรเนี่ยพอเปลี่ยนเป็นตัวเลขอ่ะมันรวมกันแล้วเป็นผลรวมเท่าไหร่ <laughs> ดูมาแล้ว
ดูมาแล้ว
ดูแล้วดูมาดูเป็นชื่อที่โอเคมันผลรวมดีก็โอเคครับ
กลายเป็นว่าปีนี้เติบโตแบบก้าวกระโดดเลย
อ๋อครับ
โตถึง800%
ใช่ครับใช่ใช่
ภายในปีนี้ แค่3ไตรมาสได้ก็ไป150 ล้านแล้ว
อันนั้นเป็นงบของปีที่แล้ว
อ๋อรอบปีที่แล้ว
ใช่ของปีที่แล้วทั้งปีครับ
พอมันก้าวกระโดดอย่างนี้วินเป็นไงฮะกับในฐานะที่เราเป็นเจ้าของแบรนด์ธุรกิจ
โหเหนื่อยครับเหนื่อยมากเลยใช่คือมันเป็นตัวเลขที่เรารู้อยู่แล้วแหละครับเพราะว่ามันเกิดขึ้นตั้งแต่ปีที่แล้วอะไรเงี้ยเราก็จะรู้ว่าโอเคมันมี
ใช้คำว่าเหนื่อยเหรอ
ลูกค้าที่มา support เราเยอะขึ้นอะไรเงี้ยครับเราก็จะพอรู้ในใจอยู่แล้วว่ามันจะประมาณไหนแต่ว่าสิ่งที่ยากสำหรับผมคือพอยิ่งจากตอนแรกที่เราทำเล่นๆกันในบ้านอะไรเงี้ยครับตอนนี้มันเริ่มจริงจังมากขึ้นแล้วก็เริ่มมีพนักงานเยอะขึ้นมีระบบที่มันมาครอบคลุมมากขึ้นอะไรเงี้ยครับมันก็เป็นอะไรที่ท้าทายแล้วก็ใหม่สำหรับตัวผมเหมือนกันครับ
แต่หลายคนมองว่าธุรกิจของวินที่สวนทางกับเศรษฐกิจบ้านเราอยู่ตอนนี้
ก็ต้องขอบคุณลูกค้าทุกคนครับขอบคุณแฟนๆด้วยคือทุกคนแบบช่วยกัน support ช่วยกันโปรโมทอะไรอย่างเงี้ยคือแบบทุกคนน่ารักมากครับแล้วก็ ผมว่าอีกอย่างหนึ่งคือทานแล้วเขาน่าจะถูกใจคนไทยน่าจะถูกใจคนที่ซื้อไปแล้วไปทานอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยทำให้แบบคนอยากลองแนะนำต่อบอกต่อกัน
แต่ถ้าเกิดว่าต่อให้แค่หมุนเป็นยังไงถ้าเกิดคุณภาพของมันไม่ดีจริงมันก็ไปต่อไม่ได้ไงมันไม่เติบโตขนาดนี้
ครับผมว่าก็สำคัญสำคัญสำคัญสุดคือคอมันก็คือสินค้านั่นแหละที่ลูกค้าได้ลองทานและลองชิมแล้วรสชาติโอเคถูกปากอะไรก็เลยทำให้ลูกค้าเนี่ยกลับมาซื้อซ้ำครับ
เรามีเคล็ดลับยังไงฮะในการจัดการเรื่องหลังบ้านเรื่อง รสชาติอาหารเรื่องอะไรอย่างเงี้ยรสชาติของหมูเลย
เคล็ดลับเหรอครับผมว่าผมเป็นคนชอบทานอาหารแล้วต้องบอกว่าชอบทานของอร่อยอ่ะคือจริตของเราอาจจะถูกกับคนหมู่มากมั้งครับมันก็เลยออกมาเป็นแนวโน้มรสชาติที่ถูกต้อง ก็เลยรู้สึกว่าตรงนั้นน่าจะเป็นหนึ่งเหตุผลว่า taste ของเราน่าจะตรงกับหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลย น่าจะคนชอบเยอะใช่
งั้นแสดงว่าในการพัฒนาสูตรแต่ละสูตรหรือเมนูแต่ละเมนูมันใช้เวลาพอสมควรเป็นกว่าจะออกมาได้
โอ้ใช้เวลาเยอะมากครับกว่าจะออกมาหนึ่งรสชาตินี่คือชิมกันทั้งออฟฟิศส่งให้หลายคนชิมอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วพอเรา ทำเยอะมากๆอย่างเงี้ยครับเราก็รู้สึกว่าเราเชื่อรสชาติตัวเองไม่ค่อยได้แล้วคืออยากให้แบบหลายๆคนได้ชิมเพราะบางทีแบบเราบอกอร่อยอ่ะคนน้องในทีมบอกไม่อร่อยอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบอ่ะโหวตดีกว่าดู เสียงข้างมาก
ตอนนี้รสชาติไหนที่มาแรงที่สุดขายดีที่สุดในซูรีทุกสาขาตอนนี้
เป็นรสชาติ birthday cake ครับก็ผมว่า birthday cake เป็นหนึ่งรสชาติที่แบบคนน่าจะชอบเอาไปถ่ายรูปด้วยแล้วก็ทานอร่อยด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลยน่าจะชอบกัน
แต่มีเป้าหมายแบบขยายสาขาหรือเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้สำหรับเราเอง
มีครับก็มี plan อยู่เรื่อยๆว่าอยากขยายสาขาให้ครอบคลุมสี่ภาคไปให้ทั่วประเทศอย่างเงี้ยครับก็อยู่ใน plan ของเราปีนี้ละแล้วก็เราอยากจะนำสินค้าของไทยเนี่ยออกไปต่างประเทศด้วยก็เป็นอีกหนึ่งเป้าหมายของเรา
แปลว่าเราวางแผนออกต่างประเทศแล้วเรียบร้อยไหมครับ
วางไว้บ้างแล้วครับวางไว้บ้างแล้วใช่
ตอนนี้ก็มาทุ่มเรื่องงานทำงานธุรกิจอย่างเดียวเลย
โอ้การแสดงยังทำอยู่ฮะ ยังรับงานอยู่ฮะประมูลนี่ดีนะฮะสามขอขอเนี่ยอยากจะเชิญชวนพี่น้องชาวไทยนะครับมา
แล้วกัน
แปลว่างานนั้นอื่นยังรับอยู่
ร่วมกัน ยังรับอยู่ครับรับได้ฮะ
แต่งานต่างประเทศเราก็เยอะ
งาน
มาก
ครับ
global เราก็เยอะ
อยู่ไทยอยู่ใช่ไหมครับ
อยู่ไทยฮะอยู่ไทยแต่เพิ่งกลับมาจากต่างประเทศเหมือนกันครับผมก็รับได้หมดครับรับได้เรื่อยครับ
แต่เหมือนโอกาสงานต่างประเทศเราก็เยอะขึ้นเรื่อยๆเหมือนกัน
ก็เรื่อยๆประมาณนี้อยู่แล้วคือผมก็บินบินไปบินมาอยู่แล้วเป็นประจำเลยครับก็เป็นปกตินะตอนนี้
เรียกว่า go inter แบบเต็มตัวไหมสำหรับวินเองอะ
ใช่ แต่เต็มตัวไหมหรอก็ยังไม่ได้ขนาดนั้นหรือเปล่า
อ่าฮะ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันก็คือแต่ว่าเราก็อาจจะมีฐานแฟนๆที่อยู่ในเอเชียอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยมีโอกาสที่ได้ไปหลายประเทศทั่วเอเชียครับ
อืม ฝั่งอเมริกายุโรปเองนี่ก็งานแฟชั่นเราก็เยอะ
ใช่ใช่ใช่ครับก็จะเป็นด้านของแฟชั่นก็จะไปทางยุโรป
อืม
ใช่ที่มิลาน
แต่จะมีงานต่างประเทศให้เราได้เห็นอีกไหม
มีแน่นอนครับก็ยังรับงานอยู่นะครับผมก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ
แต่งานในไทยก็ยัง มีอยู่
ซีรีส์ยังถ่าย
รับครับ
ยังซียังมีอยู่
อยู่ใช่ไหม ซีรีส์ยังถ่ายอยู่เริ่มถ่ายยัง
ซีรีส์ ซีรีส์กำลังจะเริ่มแล้วครับใกล้จะถึงความจริงแล้วครับก็อยู่ในขั้นตอนเวิร์กช็อปทำการบ้านกัน
แล้วว่าโอกาสเข้ามาหาเราเยอะมากๆเป็นไงบ้างครับสำหรับเราเอง
ก็ดีใจครับก็ดีใจก็ happy แล้วก็รู้สึก enjoy กับสิ่งที่เราทำอยู่ถึงแม้จะหนักแล้วก็เหนื่อยมากๆนะครับแต่ว่ามันยังมีความสุขในการที่เราได้ทำทุกสิ่งที่เราทำอยู่ณตอนนี้
อืม
ครับ
แล้วตอนเหนื่อยเราทำยังไงให้กำลังใจตัวเองยังไงหรืออะไร
ตอนเหนื่อยก็ส่วนใหญ่ก็จะนอน ก็คือเพราะเวลานอนน้อยมากแล้วเพราะว่าทำสองอย่างมันแทบจะเอาเวลาทั้งชีวิตไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยู่บ้านฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับง่ายๆเลย
อ่าฮะ
basic มากใช่
ทุกอย่างมันลงตัวหมดไหมทุกด้านไหมสำหรับเราเอง
เออ
โอ้ยังครับยัง <laughs> ยังอีกไกลครับ
แต่ทุกคนมองว่าตั้งแต่วินเข้าวงการมาไม่ว่าวินจะจับต้องอะไรมันคือ
ครับ
success หมดทุกอย่างเลยไม่มีอะไรที่แบบ
หมูไม่ ขนาดนั้นหรอกครับจริงๆหลังบ้านมันวุ่นวายมากแหละแต่ว่าภาพที่ทุกคนได้เห็นมันก็คือแบบอาจจะแบบสวยงามอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆหลังบ้านนี่มันก็หัวปั่นกันหมดเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับกว่าที่มันจะออกมาเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นผมว่าสิ่งสำคัญคือ เราต้องรู้ว่าเราทำอะไรอยู่และเราจัดการมันยังไงให้มันออกมาดีที่สุดนั่นคือสิ่งที่ผมทำอยู่ครับ
มันวิน balance ชีวิตได้ดีอ่ะทั้งส่วนของ part ธุรกิจกับ part วินทั้งนักแสดงหรือว่าแฟชั่นไปด้วยกันหมดเลยมันส่งเสริมกันไปหมดเลย
หรอครับ ก็เริ่มจะ หงายหลังแล้ว <laughs> ก็เหนื่อยก็คืออย่างที่บอกเป็นอะไรที่ท้าทายมากๆแล้วก็เป็นอะไรที่เหนื่อยมากๆแต่ว่ามันยัง
เหนื่อยเออ
enjoy ในสิ่งที่เราทำอยู่ทุก part
อืม
ก็เลยยังรู้สึกว่ายังมีแรงที่จะตื่นมาทำทุกอย่างพร้อมๆกันอยู่
อืม
แต่ถ้าแก่กว่านี้อายุมากกว่านี้ก็ไม่แน่
อ่า
เราขนาดนี้เรามีเป้าหมายที่เราอยากจะทำ
เป้าหมายของผมเหรอครับ เป้าหมายของผมก็คง อยากเกษียณเร็วมากครับ
ใช่
อยากเกษียณเร็ว
มีกำลังระวางไว้เท่าไหร่30ป่ะ 40 35เออ
35 ครับ 35
35
ทำไมอยากเกษียณเร็ว
เพราะอยากสบาย <laughs> หรือว่าเราอยากเหนื่อยตอนเนี้ยหรือว่าเราแบบอยากใช้ชีวิตชิลๆเที่ยวรอบโลกอะไรอย่างเงี้ยตอนแบบโตอะไรเงี้ยครับ
มันไว้ เออ เออ
เรียกว่า35นี่เราจะเกษียณแล้วจากวงการ
อะไรนะครับ
อยากจะ
เรียกว่า35นี่เราอยากจะแบบใช้ชีวิตแบบสบายๆแล้ว
ก็อยากใช้ชีวิตชิลขึ้นกว่าตอนนี้ผมว่านะก็คือก็คงยังทำงานอยู่แหละแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบหนักเท่านี้ไม่ได้เครียดขนาดนี้เลย
ไม่ต้องทุ่มทั้งตัวขนาดนี้
ใช่ครับใช่
ชิวๆมีเวลาชิวๆบ้าง
ชิลๆได้อยากทำก็ทำไม่ทำก็ไม่ทำ
เออทุกวันนี้มีโอกาสบ้างไหมคำว่าชิวๆสำหรับวินเมธวิน
ไม่ชิลเลยครับทุกวันนี้อย่างที่ผมบอกพอผมทำหลายอย่างเงี้ยเวลามันก็แทบ
เออ
จะตลอดเวลาแล้วอะถ้าตัดเวลานอนออกไปเงี้ยก็ตื่นมาก็คือทำงานเลยไม่ทำตรงนี้ก็คือต้องทำตรงนี้ทำตรงนี้ก็ต้องทำตรงนี้อะไรเงี้ยมันก็เลยแบบใช้เวลาของเราทั้งหมดเลยนะตอนนี้ครับ
มันหนักเกินไปไม่เคยถามตัวเองบ้างไหมว่าเออมันหนักเกินไปหรือเปล่ามัน
โอ้บ่อยฮะ
เออ
บ่อยเวลาอาบน้ำเนี่ยเป็นเวลาช่วงที่เราจะได้คิดว่าเราแบบจะได้อยู่กับตัวเองเยอะอะไรเงี้ยครับก็จะแบบ คิดว่าแบบมันหนักเกินไปไหมหรือว่าด้วยอายุเท่านี้มันหนักเกินไปไหมแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเรายังมี energy อะที่ตื่นมาแล้วมันยัง fresh ใหม่หรือว่ายังพร้อมที่ยังลุยยังอยากทำอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราอาจจะมีแบบคนในทีมเราพอสมควรแล้วที่เราไม่สามารถถอยหลังได้แล้วอะไรเงี้ยครับเราก็ต้องดูแลเขาพวกเขาด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบเป็นอะไรอีกหนึ่งแรงผลักดันให้เราทำต่อไป
ตอนนี้ดูแลพนักงานกี่คนแล้วครับพี่
ตอนนี้ประมาณ250คนครับ
โอ้
อ่า
250คนเยอะมาก
ใช่ใช่เพราะว่าของผมคือผลิตเองด้วยแล้วก็มีพนักงาน back office ด้วยครับแล้วก็มีพนักงานหน้าร้านด้วย ครับ
ตอนนี้สร้างตึกออฟฟิศได้แล้วล่ะทีนี้
โอ้ยังครับอีกไกลครับอีกไกลครับทุกวันนี้กดอนุมัติเงินเดือนก็หงายหลังอยู่ครับปวดหัวเลยเครียดเลยครับ <laughs> ใช่ฮะ
อ๋อต้องดูตัวเลขด้วย โอเคขอบคุณครั
ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ